เด็กไม่น่าเชื่อโกหกเลย เป็นได้ได้กี่ยัง ได้กี่แล้วใช่ไหมนี่
กี่แล้วแต่กลัวเหมือ
พังเหมือนฝัน กับพลายกันก้าวครับ เสือช้างให้มาแล้วครับ ควาน คนที่พาเลี้ยงพาผสมจน ติดลูกจนตั้งท้อง นะครับแต่วันคลอด ไม่อยู่ครับช่วงโควิดกลับบ้านไปทำไร่ทำนานะครับตอนนี้ เสร็จสัมภาระแล้วก็กลับมาอยู่กับ สิ่งที่ เขารักเขาชอบ อย่างเดิมครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงลำบากขนาดไหนครับ เสร็จภารกิจก็ต้องมาหาช้างครับ นี่ครับคนที่รักช้างของแท้ของจริงครับ เงินเดือนเดือนละห้าร้อยครับแต่ว่าทำไมเขาถึงมาครับ <laughs> ดูครับ เอาออกมากินน้ำ มาอาบน้ำทุกเย็นครับ เป็นการฝึก ความเคยชินช้างไปในตัวครับลูกช้างแม่ช้างครับ <coughs> งาออกมาแล้วครับงาออกมาแล้วพลายกันเก้ากี่เดือนวะ กี่เดือนแล้วพี่ไม่ได้นับเดือนเลย ห้าเดือนถึงยังไม่ถึง กันยา กันยาเกิดกันยานี่กี่เดือนแล้ว ฮะมึงนับเดือนถูกไหม กูจบปริญญาตรีกูยังนับเดือนไม่ถูกเลย สิงหากันยา <laughs> สามสี่เดือนแล้วช้าง โน่นครับ แท่นแก้วมาแล้ว แท่นแก้วมากินน้ำแล้วครับ ยามเย็นครับต้องพาขึ้นมากินน้ำ นางงามทั้งนั้นครับ แท่นแก้วขายขายขายเท่าไหร่นะแท่นแก้วขายล้านสองพอใช่ไหม ล้านสองใช่ไหม เนี่ยครับแท่นแก้วขายล้านสองนะครับ แม่ลูกคู่นี้ สองล้านสามพอครับ เอาแต่ราคาแม่ครับราคาแม่ซื้อมาสองล้านสาม แถมลูกครับใครสนใจทักมาเลยครับ ดูพังแท่นแก้วครับ อ้าวท้องแล้วนี่ เอาเอาเอา เอาแก้ว เอา หางใครตัดไปไหนบ้างวะ ดูเล็บครับ นี่ครับ เออแก้วเฮา มันจะเข้าไปหาเล่นกันน่ะ เออ เอาโซ่ผูกกับต้นไม้ก่อนก็ได้ทีหลังอ่ะถ้ามาถึงปั๊บเอาดึงโซ่ลงมาผูกเลย ดูครับ หลังนี้ มันแบนเหมือนหมูเลยครับ มันวนทำไมอ่ะฮะฮะ วนอ๋อลูกมันบอก
วนตามลูกกัน
พลายกันเก้าครับ ลูกชายสุดที่รักของพี่เสือครับ
บนสูงบน
สูงยาวหุ่นหล่อมากครับ ลูกของพลายมาริโอไม่ขี้เหร่สักเชือกครับ มีแต่ช้างที่ ทรงสง่างามครับ ช้างคัดทีมงานช้างให้ปางช้างกำมลาครับ คัดพ่อพันธุ์คัดแม่พันธุ์ครับ ลูกออกมาก็สายพันธุ์ก็ ต้องดีสิครับ อะไรกันครับเนี่ย
ถอย
เอา นกยุงนกยุงไง
ถอยถอย
เดินมาดูด้วยป่ะนกยุง แม่เอาพวกลูกออกมาด้วยป่ะ
ลูกยังครับ แม่มันลูกมันยังไม่นิ่งพอ
<laughs>
แล้วมี มีคนช่วยทั้งสองคนพอปี
ไม่ว่างดิทำงานเอาเฉพาะนี่ ดูพังเทนแก้วครับ
เจ้าไปหาป้าแก้วแล้ว อ้าวไปหาป้าแก้วเร็วป้าแก้ว บนสูงบนสูงบนสูงเพียง โอ้ย บนสูง เพียง เพียง เพียงเพียง
อย่าดึงมันลูก ให้มันทำไมหนัก จะขี่ช้างอีกไหม นู้นขี่ตัวนู้นขี่ตัวนู้น ขี่ไหมฮะ
ขี่ตัวนู้น
ขี่ตัวนู้น
ไม่ขี่ตัวนี้มันใจร้าย
พี่ซ้อ พี่ซ้อมันนอนฉีดหลังให้น้องให้หลานขี่หน่อย นอนฉีดหลังให้หลานขี่หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วฉีดมาก่อนให้เสร็จก่อนเลยฉีดก่อนเลยไม่ต้องรีบ พาหลานขี่หน่อย วันนี้เรามีแขกครับแขกแขกประจำครับ ดูครับ มากินลม ชมบรรยากาศครับกินบรรยากาศครับ
วิวหมื่นแปดพันร้อยล้าน
อากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์ครับเขาว่างก็ขึ้นมาครับ
ครับ ครับลมวิวพัดวิว
นำนำทีมโดยสายันครับพี่ยันครับเลิศสวัสดิ์ครับ
ครับ
ชื่อเฟซครับ
ครับ
เลิศสวัสดิ์อะไรนะ
นะ
เลิศสวัสดิ์อะไรนะเวเฟซ
มีคนบอกยันอย่าเปลี่ยนยันแล้วเพราะยันตลอดกาล
<laughs> อยู่กับความอบอุ่นครับถึงไม่มีเงินก็อยู่กันได้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
มีแค่ใจจะเอาอะไรสู้เขา
มีอะไรก็แบ่งปันกันครับ
อยู่ในใจเสมอครับอยู่ในใจเสมอครับครับ
ครับครับครับ นี่ครับไม่มีก็เก็บผักเหลียงกินครับนี่ยอดกำลังดีเลยครับ
ผมเก็บไปให้เพื่อนขายแล้วถุงนึงครับ
ผักสวนครัวครับปลูกเองนะครับไม่มีไม่มีสารพิษครับแล้วก็ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องขายครับพักพวกกันเองกินกันครับ
ครับ เก็บครับได้แกงผัดพอดีต้มต้ม ใส่กุ้งไปหน่อย
ซื้อช่วงนี้ก็แย่แล้วครับ
ครับ ใส่เคยด้วย
มีปัญหากันเรื่องการเงินกันทุกคนครับ นี่ครับนี่ต้นดาราครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เยอะต้องไปยืนยืน
เนี่ยดิ
ไปเยอะมันก็ได้เรือไปเยอะเนาะ
ดิเปรี้ย นู้นเออนู้นกำลัง
เออเดินไปนะเยอะมันปั๊ม
ลูกโอ้ตัวรับไปได้รู้รู้กันลูกแค่ทางเลยบุญเดี๋ยว
เดี๋ยวมันชี้นะ
เดี๋ยวก็
ชอบยิงกับจางมัน
เออ
จริงเลยในกันเลยดิ
มันอยู่ในใจอะไรนี่
ปั๊มอยู่ได้มันไปไปแต่ตัวนี่ไม่รับหรอก ยอมจริงนะ เออถ้าเป็นเด็กอื่นแล้วว่าว่า
เรื่องอะไรยังอ่ะ
ที่เลยเรียนลงไปห้าละ
อืมที่ขี้ตัวนี้ก็ตัวนู้นมันดื้อ
กำลังจ้างเลยอย่างนี้จริงนะ นี่มันรักถูกสัตว์นะ
ครับ
ไม่ว่าทำไร
กลางวันกลางคืนก็ปลูกป่าครับ พอตอนเย็นก็ มีแหล่งน้ำใกล้ๆตรงไหนก็ต้องพาไปให้เขาได้ กินน้ำได้อาบน้ำนะครับ ถ้าฝนตกก็สองวันกินครั้งหนึ่งได้ครับแต่ว่าถ้าฝนแล้ง อากาศร้อนต้องกินทุกวันครับช้าง นะครับ ควานบางคน ผูกให้กินแต่หญ้าน้ำไม่ให้กินบางทีช้างมันก็ หิวครับ กระหายเหมือนคนแหละครับ เอ้าแก้วเอา ดูเล็บแท่นแก้วครับ สวยมากครับ ไม่บานเลยครับ เล็บงุ้มเข้าหากันครับเนี่ยครับหาช้างครับ เป็นเล็บที่สวยงามมากครับ นี่แก้ว เลย เอาแก้วเอา ฉีดหลังมันนะฉีดหลังฉีดคอให้มันนอนลงนี่ ดูเล็บครับ เล็บเท้า ห่วงลำตัวครับหางครับอย่างใหญ่เลยครับ ช้างแบบนี้เขาบอกว่ากำลังดีครับลักษณะอะไรก็ หูอะไรก็แจบหูใหญ่ครับห่วงยาวหุ่นเชิด เป็นช้างที่สวยมากอีกเชือกหนึ่งครับของทีมงานช้างให้ครับ ทุกเชือกสวยหมดครับช้างคัดมาอย่างดีครับ
ไปจับได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นขี่คอเลยลูก
เดี๋ยวคอตรง
ขี่ตรงคอนั่นแหละ
คนเต็มเลย
นี่แหละได้ฉีดเดี๋ยวให้ น้าซอฉีดให้ก่อนลูก
เป็นไรอ่ะ
มันตด
เสียงตดเป็นอย่างนี้เหรอ
เอาขึ้นไปเลยไป ไปขึ้นเลยไปอุ้มน้องขึ้นไป
เปียก เปียกไหมอ่ะ
ไม่เปียกไม่ฉีดแล้ว มา ฉีดหน่อยนี่มี เออ ถูหน่อย เอาไปจับเลยเอาจับนะจับนะมันนั่นมันจะจับหนู เอาจับเลยครับไปจับแล้วลูก
เอา
จับเลยไม่ต้องกลัวเออจับแรงๆเออ
เอานี่เอา
เอาแก้วเอา มาแล้วมาอุ้มมา อึ๊บ เออจับงั้นแหละเออ
ยกมือเลยยกมือ
ไม่ต้องต้องจับจับจับดีมันจะลุกขึ้นมันจะลุกขึ้นจับจับไปดีจับดีเออ เออลูกขยับไปข้างหน้าลูกขยับไปข้างหน้าขยับไปข้างหน้าใจเย็น ขยับไปข้างหน้าเออเห็นไหม ไม่ต้องกลัวค่ะ
เออสุดยอดเออเก่ง ถ่ายวิดีโอเลย
เออบอลสูงมันจะกินลูกมันจะกิน
เออบอลชู
เก่ง
เออ บอลชูเออ
เอ้า
ลูกไม่เป็นไรลูกนิ่งนิ่งไว้
ไม่เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ยพ่ออยู่พ่ออยู่
เออ
นั่งสบายสบาย
นั่งสบายสบาย
อยู่นิ่งลูก
เออ
ดูครับความ เชื่องไม่เชื่องครับให้เด็กขึ้นได้ครับควานอยู่ตรงนี้ครับ
จับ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 แน่น
จับนะ
จับได้เลย
เฮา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  เอาขาขาปล่อยไม่ต้องกลัวลูกขาขาลงมาทั้งสองข้างเลย เอาเอากลัวเดี๋ยวถอดรองเท้าให้หน่อย
จานแล้วจับจาน
นก เออขยับไปค่ะ ลูกขาปล่อยมาข้างล่างนะลูก อย่าลงอย่าลงเนี่ยไม่ต้องลงนั่งดีๆนั่งดีๆ
ใส่มือ
พอพอพอ
พอได้งั้นพอแล้ว แต่เมื่อกี้เห็นจะขึ้นจะขึ้น ไม่ได้ไม่เป็นไรเออเห็นไหม อะไรเลย เก่งมากเห็นไหมเขาลงให้เรียบร้อยเลย
ช้างแม่เหล็ก
ก็จะกดช้างเรา
ทุกเชือกคือช้างช้างแม่เหล็กของเราครับ สามารถดึงดูดลูกค้าได้ครับ เอาความน่ารักเอาความนิสัยดี
เลยเห็นไหมลงให้ด้วย
มาเป็นจุดขาย
โอ้จะกดช้างเลย
ของที่นี่ครับ
พอแล้วพอแล้ว
ช้างไม่สามารถทำได้แบบนี้ทุกเชือกนะครับ เพราะบางเชือกมันจะมีอารมณ์กลัวอารมณ์ตื่นอารมณ์วิ่งครับครับ ควานควบคุมดูแล เอาไม่อยู่ก็ต้องพาวิ่งพาตื่น นะครับ
ไม่ต้องตามไปแล้วเห็นร้องอยู่ไม่ต้องตามแล้ว
ไม่ต้องตามแล้ว
ไม่ต้องตามแล้ว
เมื่อกี้ร้องอยู่
แล้วเมื่อกี้ร้องทำไมไม่ต้องตาม
ลูกไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปลาตัวนู้นมามันดุมาเร็ว
<laughs> พอดีไปตามไปแล้ว
ตามไปแล้ว มันมีกอจากแล้วหมดลง ใจหนึ่งก็กลัวใจเดินตา
<laughs> อืมปวดตามไปแล้ว
ไปแล้วนะ
ไปกันนะ
ไปไป ไป เรียกเรียกน้องลบไป
น้องมาเร็วกลับบ้านแล้วลูก
โดนัทกลับบ้านแล้วนี่ลูกโดนัทกลับบ้านกลับบ้านแล้วนี่มานี่มามาเร็ว
ไม่กลับแล้ว เดี๋ยวมันขึ้นถามว่านี่ มันตีกี้มันตีตาม บอกกี้กลัว
ไปยืนกลางเลยดู
เดี๋ยวไม่แล้ว
ขอบคุณมากครับพี่จ้า
ครับครับครับ
เดี๋ยวแต่มาแบบนี้มีเด็กอ่ะ เด็กลำบาก
มากันจะมาเอาเดี๋ยวมานะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กมาเดี๋ยวหน้าก็มามามาสวนช่วยน่ารักแล้ว เอ็ไม่หนังนี่บายบายกันนะหนัง
เด็ดไปเลยนะพี่ดัน
ฮะ
เด็ดไปเลยแต่ว่า
แตกเร็ว
นี่จะบอกว่าเปิดตึงซ้อมมันกับเยอะนะ
ฮะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง นิดๆหน่อยๆเรา ถ้าเกิดว่าคนไม่เฉพาะด้านนั่นคือไม่ได้นานไม่พังหมดนะเนี่ย แต่พวกเรา มืออาชีพ มีมืออาชีพอยู่
เยอะ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่
อีตารู้มั้ย มานะ โอเคครับ
ใน ลงล้างอะ ลงไปข้างล่างกับจางเร็วไปลำจางก็ไปนู่นเร็ว นู่นลงไปทางนู่นทางป่าจางเลย ออกกัน ไก่ตัวนี้ไม่เมื่อกี้ ไม่ยอมกลับแล้ว ไม่กลับแล้ว พี่กา ครับว่างกันมาเดี๋ยวไม่ลอง ไม่ว่างกัน ไอ้ฟ้าสายผูกอยู่ไหนอ่ะ
มาใช้ปลูกอยู่แถว
ฮะ
ร้านตับแถว ไอ้นั่นแหละครับ
รถถึงไหม
นะครับ
รถถึงไหม
รถนะ
เออ
รถไหนเข้าไม่ไม่ได้
ฮะ
รถไหนกันไหน
รถโฟวินอ่ะ
ไม่ก็เอาเรียกมากินน้ำข้างบนเอาครับ
ไม่รถโฟวินเข้าถึงไหมไปดู
มันไม่มีทางเข้าไป
เดินไปไกลไหมไปจอดรถไกลไหม
ก็ พอได้อยู่แต่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
ฮะ
แต่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
ไปดูไป ไปไหม
มามามาเร็ว
โอเคครับ ไลฟ์สดให้ชมกันเย็นยามเย็นๆบรรยากาศของ ปางช้างกำมะลาครับ ยุคโควิด สวัสดีครับ